มาครับทุกคนครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำซีรีส์ในการไต่แรงต่อนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเหลือแค่เกมสุดท้ายนะครับผมก็จะขึ้นแรงแดง สี่ ดาวนะครับผมตบมือครับทุกคนครับ แล้วมาดูสิว่าอูเมอร์จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ได้ทำการไปเก็บนอกโลกมาครับผมเพื่อจะขึ้นแรงแดง สี่ ดาวนั่นเองครับผมเหลือแค่เกมสุดท้ายฝากกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม let's go กดแป๊บนี่พร้อมลุยกันหรือยังครับทุกคนครับสายการบินในรายถึงเครื่องจะใส่แต่คุณไม่ตายเพียงลำพังแน่นอนครับตายทั้งลำแน่นอนครับวันนี้ครับโอเคนะผมก็จะโดดเมืองบูวินละกันนะครับผมจะเป็นเมืองที่แบบว่าผมถนัดนั่นเองนะครับทุกคนครับมาผมสีเกมอาจจะซีดนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าผมไปปรับภาพนะครับผมเดี๋ยวจะต้องปรับคืนก่อนนะตอนนี้นะ เดี๋ยวต้องไปหาที่นั่งแคมป์นะครับแล้วก็ปรับคืนสักหน่อยนะการนั่งห้าของเรานะครับ ภาพไม่สวยเลยไงเดี๋ยวผมปรับตอนนี้เลยละกัน เอ้าเหมือนผมจะปรับภาพแล้วนี่หว่าทุกคน อุ้ยทำไมภาพเป็นแบบนี้วะภาพมันซีดครับทุกคนครับต้องขออภัยจริงๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพยายามปรับภาพให้แบบว่ามันสวยงามแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันฮะจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ต้องฟาร์มก่อนแล้วกันนะอุ้ยมันจะมีตัวด้านหน้าเราว่ะ ยิงใครไม่รู้ฮะไปเดี๋ยวเรารีบไปก่อนครับเกมนี้เหลือเกมสุดท้ายนะ ได้อันดับไหนก็มีสิทธิ์ครับที่จะมีแบบว่าสิทธิ์ลุ้นแชมป์ของเราเลยนะ สักหน่อยมีตัวมาหาเราเนี่ยทุกคนเชื่อผมอะ นี่ไงวิ่งแล้วครับ เปิดไปครับ ไอวันครับผม นี่มันเขาจะถอยวะ มันเขาจะถอยแล้วครับผมโอเค ตัวนี้เหมือนจะเป็นงานด้วยนะเดี๋ยวเราฟาร์มด้านในก่อนแล้วกันครับ เผื่อมีตัวเข้าหลังเรานะเกมนี้ผมไม่ได้ใช้โคโน่ด้วยนะครับผมลืมเปลี่ยนเอา skill โคโน่มาเลยว่ะโอ้จบแล้วว่ะ อันนี้ลืมจริงครับผมสกายเลอร์คือผมหัดเล่นอยู่ไงตอนนี้ยังแบบไม่ชินมากนะครับผม โอ้ระหว่างนี้เราฟังไปเรื่อยก่อนแล้วกัน พยายามอย่าเพิ่งบวกนะครับ ตัวเมื่อกี้เขาถอยไปเลยนะน่าจะกลัวเราจัดนะครับผมเจอเปิดทีนะครับถึงกับถอยนะครับอุ้ยด้านหน้ามีตัวว่ะเปิดไปก่อนครับตรงนี้ครับโอเคต้องเล่นแล้วแหละตัวนี้ เรียบร้อยครับหนึ่งคิวครับผม วิ่งออกมาตรงนี้เฉยวะพันก่อนครับผม ด้านหน้ามีกล่องนี้ด้วยว่ะ กล่องเสบียงนะครับเดี๋ยวเปิดก่อนแล้วกันนะ มันจะอยู่ฝั่งโน้นว่ะเดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ครับ เดี๋ยวฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้อยากได้ซองควงว่ะไม่อยากเล่นซองยาวเลยครับทุกคนครับมาปืนอเวลมาก่อน เอ็ม โฟร์ ของเรา ต้อง เอ็ม พี ศูนย์ ก่อนแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเจอซองควงค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะยิงใครไม่ตายไว้ซองยาว ซองยาวคือแบบว่าเบามากนะครับขนาด จี เอ็ม บอกว่าปรับแล้วนะอุ้ยมันจะเจอแคนเนสด้วยว่ะ ใช่ป่ะเมื่อกี้ผมเจอแคนเนสใช่ป่ะเนี่ย ตึงแน่นอนครับผมบอกเลย เจอแคนที่ไปอีกแล้วว่ะ ระหว่างที่เดินฟาร์มผมบอกเลยว่าชิลมากครับไม่มีคนซักกับคนนะตรงนี้นะ เออฟาร์มแบบว่าชิลๆเลยนะครับผม เหลือประมาณสองนาทีนะครับตาล่าของเราจะหาย เดี๋ยวเราต้องรีบฟาร์มนะครับแล้วก็ต้องรีบออกไปครับตอนนี้ได้เหรียญมาพันสามนะเหรียญแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผม ไปแลกไอวอลก็น่าจะได้ไอวอลประมาณแปดลูกพอดีนี่ไงอ้าวแคนเนสแตกนึกว่าแคนเนสจริงปะโถเอ้ยแคนเนสปลอมนี่ว่าแคนเนสส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกดโซโล่กันเนาะทุกคนเนาะ ไปนะผมแลกของก่อนแล้วกันฮะจังหวะนี้ครับ มากระเป๋าเรา แล้วก็เหรียญแล้วก็เปิดตาล่าสักหน่อย กระสุนค่อยไปเก็บเพิ่มก็ได้ปะ เหมือนจะเปิดตาล่าไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมติดแผนที่เสบียงอยู่ต้องไปเอาแผนที่เสบียงออกนะถึงจะเปิดตาล่าล่าคนได้นะครับผม อืมจบเลยวะ เดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนครับก่อนที่จะแบบเริ่มเดินเกมนะผมลืมแลกของว่ะลืมแลก scope แล้วก็ไอชิปของแต่งนะ เกือบไปแล้วอืม ชิปของแต่งกับ scope เราโอเคใส่แล้วเรียบร้อยครับผม ลั่นสามของเรา ยังไงก็ที่หนึ่งชัวร์เว้ยเกมนี้ผมบอกเลย ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะ นี่ตาร่าสังหารเปิดมาไอวอสวย คุ้มแล้วเปิดมาได้ไอวอคือแบบคุ้มแล้วตอนเนี้ย วงเหมือนจะบีบฝั่งนี้ว่ะเดี๋ยวขอเล่นจุดฟิวชั่นก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับ อยู่บนหลังคาเลยว่ะผมเนี่ย ลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวโดนยิงฟรีนะครับไม่ใช่อะไร เฮ้ยด้านหน้า มีกล่องศพด้วยแฮะ มีเทียบก่อนด้วยสวยพี่สวยดิ ไปครับก่อนครับตรงนี้ครับ โอ้ตรงนี้ศพเกลื่อนเลยว่ะ เอาจริงดิ มาเดี๋ยวผมเปิดตาล่าก่อนแล้วกันมา สักช็อตเราสักช็อตเอาหน่อยดิ นี่อ่ะ มีตัวด้านหน้าเรานะครับคือถ้าเราเปิดตาล่าดีนะครับเราก็จะเห็นศัตรูด้วยนะแล้วศัตรูก็จะเห็นเราด้วยนะครับผมตอนแรกผมก็สงสัยเว้ยมีน้องๆเมนมาบอกนะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมบอกว่ามันขึ้นตาล่านี้วะตอนแรกเราก็สงสัยครับเหมือนศัตรูจะเห็นเราด้วยนะครับจังหวะนี้ครับแต่ใครจะกล้าเดินไปใส่กันก่อนแค่นั้นแหละตอนเนี้ยเอาจริงใครไปก่อนได้ปูดอ่ะเหมือนจะอยู่บ้านด้านหน้าครับเห็นอะไรอยู่ตรงกระท่อมเลยครับผม อ่าแอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ครับน้อง เดี๋ยวเจอผมเอวอไปก่อนครับ จังหวะนี้กำระเบิดรอเลย โอเคอยู่ด้านในครับผมโดนครับ ต้องกำระเบิดว่ะ เรียบร้อยหัวแตกหนึ่ง เล่นปืนอะไรวะ มันจะเป็นปืนรูดเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวผมเก็บของก่อนแล้วกัน ต้องหมุนตัวเก็บของไว้ ต้องระวังตัวหน่อยนะครับเดี๋ยวตุยเย่ครับไม่ใช่อะไร มียูซี่เปล่าวะ ยูซี่เราทิ้งไปนี่หว่าเมื่อกี้นะ เก็บกระสุนมาอีกครับจังหวะนี้ได้มาสองคิวครับผมอุ้ยด้านล่างเหมือนจะมีตัวครับเห็นอะไรแวบๆ อ่ามีจริงด้วยครับเปิดไปครับโป๊ะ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  โอเคสกายเลอร์จอดดิ โอ้ได้แค่นี้ว่ะ เหมือนจะได้แค่นี้ว่ะครับทุกคน มันจะเล่นยิงหัวด้วยนะ เดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกัน โหโดนลุมหน้าหลังวะ เอาไงดีวะทุกคน เปิดดิ หลายตี้ซะด้วยครับผม ต้องบอกว่าหลายตัวนะ โอ้โหวงอยู่ฝั่งนู้นว่ะ มีตัวมาหาเราแล้วครับผมด้านข้างครับ ระวังครับผม เดี๋ยวผมเก็บของก่อน เดี๋ยวรีบวิ่งก่อนแล้วกันเรา ต้องเข้าวงก่อนนะโอเคแลกโดนแล้วก็เปิดนี่ด้วย อ้าวไอตัวเมื่อกี้แตกพอดีครับผมเปิดดีครับเรา มีเหรียญเยอะก็เปิดดีครับปึ๊บไปละด้านข้างเรามาว่ะเหมือนจะอยู่ตรงถนนครับแล้วก็มีตัวขึ้นตรงเนินด้วยครับเมื่อกี้ครับเห็นแล้วตัวหนึ่งนะ วิ่งขึ้นไปเดี๋ยวต้องเปิดแล้วครับตัวนี้ มา วิ่งไปตรงไหนวะ สะพานหรือว่าลงด้านล่างวะ ไม่ใช่แฮะ ผมต้องดักฆ่าตัวนี้ก่อนแล้ววะตัวนี้ต้องเอาก่อนนะครับผม จังหวะนี้น่าจะปล่อยไว้ไม่ได้ว่ะ อ้าวเหมือนจะยิงผมแล้ววะเปิดไปครับโดนหัวหนึ่งเม็ดแตกหนึ่ง มีซองควงไหม เราอยากได้ซองควงว่ะ เอ็ม พี สี่ late game น่าจะเล่นยากนะ เอ็ม พี ศูนย์ของเรานะครับถ้าแบบว่าไปสู้กับปืนที่แบบว่ามันโหดนะ อาจจะสู้ไม่ไหวไว้ทุกคน เหมือนจะไม่มีครับผมตัวนี้ก็ไม่มีครับเกมนี้เหมือนจะฮิตแบบว่าเป็นปืนลูดแล้วว่ะเออต้องแบบนี้วะถ้าปืนลูดก็ปืนลูดนะครับเดี๋ยวอูเมอร์จัดให้แค่นั้นแหละถ้าจะเป็นปืนลูดก็จะจัดให้ครับผมโหตอนนี้เราแบบว่ายืนโล่งมากเลยว่ะ ผมว่าดักเปิดตัวด้านล่างก่อนไหม จังหวะนี้ต้องดักเปิดตัวด้านล่างก่อนแล้วแหละ เพราะจริง ด้านล่างน่าจะวิ่งมาฮะ โอ้โหตรงหินแม่งยิงผมวะไปก่อนจังหวะนี้หลบก่อน มา ด้านข้างก็มีวะหินได้วอนครับผม ตอนนี้เรามีโดรนสองอันนะเดี๋ยวเปิดหนึ่งอันก่อนก็ได้ฮะ ผมว่าจะต้องรีบถอยลงแล้ววะ อยู่ต่อแม่งตุยแน่นอนครับวงมันโล่งมากครับมันโล่งโจ้งเลยนะ คือแบบเราแบบไม่มีสามารถที่แบบว่าจะแอบศัตรูได้เลยนะครับวงนี้นะ นี่ไงศัตรูก็วิ่งแล้วเปิดดิ เปิดครับเปิดอีกเปิดอีก ได้แค่นั้นวะ ตรงหินของเราก็มีวะ เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวด้านหน้าก่อนแล้วกัน เปิดครับจังหวะนี้ เรียบร้อยแตกหนึ่ง ห้าวไง เฮ้ยตัวนี้สองควงว่ะ มันจะมีตัวยิงเราจากด้านหลังด้วยนะครับเมื่อกี้นะได้ยินเสียงนะ กระสุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปมันจะมีตัวฝั่งนี้ด้วยนะ ต้องเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวฝั่งนี้เข้านะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมันได้ยิงเราฟรีไว้นี่ไงเจอแล้วตรงหินอ้าวหวัดดีเพื่อนเปิดไปครับตรงนี้ครับปื้อไปหนึ่งทีครับอืมเกือบตายเหมือนกันว่ะ ศัตรูเขาอยู่ตรงหินว่ะ แต่งตัวโคตรตึงนะ เอาเรื่องเหมือนกันว่ะเหมือนจะวิ่งแล้วครับ เหมือนจะวิ่งมาโซนนั้นหน้าแฮะ เดี๋ยวเราขอวิ่งก่อนครับ แตกหนึ่งครับผม ฝั่งด้านล่างก็น่าจะมีนะ แล้วก็ฝั่งบ้านด้านหน้าเราอีกตีหนึ่งนะ น่าจะตัวหนึ่งนั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมปล่อยโดนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องลงไปก่อนครับผมเพื่อความชัวร์ครับเพราะว่าด้านล่างมันจะยิงเราตอนไหนก็ได้นะ ฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นตัวหนึ่งโอเคจำไว้แค่นั้นพอเรา วิสองตัวเลยนี่ว่า อ้าวเราเหมือนจะปาแฝดใส่กันครับจังหวะนี้อุ้มเมอร์เปิดไฟครับหนึ่งทีครับมันจะมีตัวน้ำเงินเปิดโป๊ะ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 โอ้โห กลางเอล็อกมาว่ะ เอาเรื่องอีกแล้วว่ะตัวนี้ว่ะเหมือนจะใส่กันอยู่ด้านล่างครับที่หนึ่งต้องมาแล้วฮะ ขอแปดคิวครับน้องโทษทีละกัน เปิดไปอีกครับ เปิดอีกก่อนโอ้โหไม่ได้ว่ะ ต้องปาแฝดครับผม นี่เหมือนจะใช้ตัวโฮเมอร์ด้วยว่ะ ไปครับปาระเบิดก่อน แตกหนึ่งครับผม เหลือตัวเดียว ต้องดันไปหน้าก่อนเว้ย ให้ศัตรูมา โอ้โหแม่งยิงแม่นด้วย มันขอจะมีโฮเมอร์หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกัน โอ้โหแม่งไม่ได้ หัว สะบัดมาอีกหนึ่งดอกโป๊ะเรียบร้อยหัวแตกมาดิ ที่หนึ่งครับผมมา บูย่าไปดิเกมนี้เกมนี้ผมตั้งใจเล่นจัดนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่า entertain มากนะอยากจะโชว์ฝีมือสักหน่อยนะครับหลังจากที่แบบว่าไม่น่าคิดมานานทุกคน ขึ้นมาแล้วเราห้าสิบเอ็ดแต้มเลยเหรอวะ สี่ดาวผมสำเร็จครับทุกคนครับ เกมนี้จบอันดับที่หนึ่งได้มาทั้งหมดแปด kill ครับผมยูฮู สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับและรอดูต่อไปครับสำหรับซีรีส์การไต่ดาวของเรามาดูสิว่าอูเมอร์จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัวแรงแดงห้าดาวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมฝากการกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย